วันนี้จะพามาดูต้นส้มซ่านะคะ ปีนี้ออกลูกเยอะมากนะคะ ออกลูกเป็นพวงๆอย่างนี้เลยหนักมาก แต่ละกิ่งก็แบกน้ำหนักเยอะนิดนึงนะคะ จริงๆมันต้องเล็มออกบ้างนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่ทันจริงๆ ก็เลยออกลูกเป็นพวงๆอย่างนี้นะคะ กิ่งก็จะแอ่นๆเหมือนจะหักนะคะ เดี๋ยวต้องตัดลูกที่โตบ้างแล้วนะคะ เอาไปส่งให้ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ลูกที่เหลือเขามีโอกาสได้โตเพิ่มขึ้นนะคะ ปีนี้ส้มมะนาวอะไรอย่างนี้น่าจะออกลูกเยอะนะคะ เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ จริงๆที่สวนมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ แต่ต้นอื่นมันจะยังลูกเล็กกว่านี้นะคะ